ของหวาน สาคูลำไย ลำไยกระป๋อง ไม่กินนานแล้ว ไม่ได้กินนานเพราะว่า อ่า ตอนท้องเป็นเบาหวานร่วม ก็เลยตระกูลก็เป็นเบาหวาน <laughs> ก็เลยลดลด <coughs> I have fish finger for you ค่ะ
No.
Why?
It and
ฮะ ใน ในตระกูลก็เป็นสองโรค เบาหวานกับมะเร็ง เป็นอยู่สองโรคนี่แหละ หืม ไปก่อน I finish yet. You want this one? แต่วันดู finish ก็เลยพยายาม เลิก ตอนแรก คลอดแล้วก็ยังไม่หายนะ เริ่มเป็นตั้งแต่ ท้องลูกชายได้ห้าเดือน อ่ะ แล้วก็ทำของหวานนี่แหละ กินทุกวันเลยทำกินทุกวันโดยไม่รู้ตัวนะว่าเบาหวานร่วมเป็นยังไงตอนท้องอ่ะ ไม่รู้ตัวไง อืม บวกกับ ไม่ได้ออกกำลังกายไง แฟนก็กลัว อายุเยอะแล้วไง แท้งก่อนหน้านั้นไง โอเคเดี๋ยวบอมอน not play this oneกัน go off ฮะ ทีนี้ น่ะมาโทษอยู่ Leave that ball and eat that. แล้วตอนห้าเดือนเนาะ มันก็ เดี๋ยวจะไปคุยเนี่ย ไลฟ์สดอีกที เพราะว่าทำวิดีโอคนไม่ค่อยดู ไป ตอนท้องเป็นอ่ะ โอกาสในอนาคตมัน จะเป็นเบาหวานมันก็มีไง เพราะว่าตระกูลเป็นไง ป้าเขาเป็น แบบเขาลงไป ไปสวิง ปลาเนาะ หนามทิ่ม สามวันเองเขาตายเขาเสียชีวิต เพราะว่าเป็นน่าจะเป็นเบาหวานแบบแรง แล้วเป็นบาดทะยักอะหนามทิ่มในในน้ำแล้วก็น้ำสกปรกน่าจะน้ำสกปรกอะเนาะ ทีนี้ ก็กลัว ยายย่าอะไรอ่ะ เป็นเบาหวานเป็นมะเร็งหมดเลย พ่อก็เป็น เป็นแล้วก็เลย ห้าเดือนเนี่ย มันน่าจะรุนแรงอยู่นะ เป็นแล้วแบบ ถามเพื่อนเพื่อนในแก๊งก็เป็นกันหมดเลยเบาหวานนะแต่เขาก็ เราอะ อุจจาระขับถ่ายดำไง ขับถ่ายดำเลยนะดำก็ แบบว่า แปลกอะ ถามเพื่อนเขาก็ไม่ดำเขาบอกเขาไม่ดำ ทีนี้ จนคลอดอะ จนคลอดไอ้ลูกชาย ได้แปดเดือนก็ยังดำอยู่อะ ทีนี้ก็เลย เออ หนทางเดียวที่ไม่ต้องไปหาหมอก็คือ ดื่มน้ำปัสสาวะตัวเองไง เพราะว่า เพื่อนฝรั่งเขาก็ดื่ม เวลาเขาไม่สบาย ตอนนี้เขาก็ดื่มตอนเช้า ครั้งหนึ่งตอนเช้า ทีนี้ก็เลยดื่ม พอ พอดื่มได้อาทิตย์หนึ่ง ปกติเลย ขับถ่าย สีปกติ ก็เลยเชื่อว่า เออ แบบดื่มแบบเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนก่อนตื่นเลยนะห้าเวลาเลยนะ มันก็จะไม่มีกลิ่น ฉุนหรอก ก็จะกลิ่นฉุนเฉพาะตอนที่เรานอนนอนยาวนะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร แล้วก็ แล้วก็เป็นคนที่ขับถ่ายยากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไง มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ หลังจากดื่มได้แบบเร่งด่วนเลยอาทิตย์หนึ่งคือเช้าสายบ่ายเย็นห้าเวลาขับถ่ายปกติ ก็เลยแปลกใจเออแฟนก็บอกว่า อ่า เพราะว่ากลัวเป็นคนไม่ชอบไปโรงพยาบาลไง ตอนนี้เป็นอะไรมา ดื่มน้ำปัสสาวะอย่างเดียว ขับถ่ายแบบ เออ ไม่ต้องอันนี้ เพราะว่าอยู่นี่มันไม่มีแดดแล้วก็ไม่ค่อยขับถ่ายอย่างเงี้ย นี้อย่างเดียวไม่เคยไปหาหมอ ถ้าเจ็บป่วยหืมดีกัน วะเด้อถ้าเจ็บป่วยเป็นหวัดเป็นอะไรนี่ก็จะกินส้มตำเผ็ดๆ แล้วก็ไปขับถ่ายออก ก็หาย นี่แหละไม่เป็นคนไม่ชอบไปหาหมอ แม่เพื่อนเป็นมะเร็งแบบเขาไม่รักษาแล้วนะ หมอบอกหมอที่นี่แหละหมอฝรั่งหมอบอกไปนอนตายที่บ้าน <laughs> ทีนี้ แกก็มากลับมาบ้านแกดื่ม แกก็มาดื่มน้ำปัสสาวะตัวเอง ก็หาย แต่ตอนนี้แก แกเพิ่งเสียปีที่แล้วเป็นโรคชรา